Art by ครูโอ ตอน จุดและเส้น จุด dot คือรอยหรือแต้มที่มีลักษณะกลมๆ ซึ่งเกิดจากการจิ้ม กด ด้วยวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ดินสอ ปากกา หรือพู่กัน จุด คือสิ่งที่ปรากฏบนพื้นระนาบที่มีขนาดเล็กที่สุด ไม่มีความกว้าง ความยาว ความสูง ความหนา หรือความลึก จุดเป็นต้นกำเนิดของเส้น รูปร่าง รูปทรง แสงเงา พื้นผิว และอื่นๆ เส้น line คือร่องรอยที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของจุด หรือถ้าเรานำจุดมาวางเรียงต่อๆกันไป ก็จะเกิดเป็นเส้นขึ้น เส้น มีมิติเดียว คือความยาว ไม่มีความกว้าง เส้นสามารถให้ความหมาย แสดงความรู้สึก และอารมณ์ได้ด้วยตนเอง ยกตัวอย่างเช่น เส้นตรงแนวตั้ง ให้ความรู้สึกมั่นคง แข็งแรง เส้นตรงแนวนอน ให้ความรู้สึก สงบ ราบเรียบ เส้นเฉียง ให้ความรู้สึก เอนเอียง ไม่มั่นคง เส้นหยัก ให้ความรู้สึก ตื่นเต้น สนุกสนาน เส้นโค้ง ให้ความรู้สึก เคลื่อนไหว นุ่มนวล เส้นม้วน ให้ความรู้สึก เคลื่อนไหว ไม่มีที่สิ้นสุด เส้นประ ให้ความรู้สึก ขาดหาย ไม่ต่อเนื่อง สรุป จุดเป็นต้นกำเนิดของเส้น เส้นเกิดจากการรวมตัวกันของจุด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย